ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยเด็กๆลุยเลย ไปเร็วมามัมเร็ว โอ้โห
มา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  เด็กมามา อืม ได้กินได้กิน
ได้กินทุกตัวได้กินเต็มที่เลยครับ อิ่มแน่นอนครับเด็กๆ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับแจ๋วหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ วันนี้แจ๋วก็ได้ ของอร่อยมาฝากเด็กๆสี่ขาของพวกเราครับนี่คือเครื่องในหมู สี่กิโลครับ แล้วก็หัวหน้าฝากถือหน่อยฝากฝากถือนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็ไก่บดนะครับสี่กิโลเช่นกันครับแต่ว่าไก่บดนี่แจ๋วต้มเพื่อจะเตรียมคลุกข้าวให้เด็กๆแล้วครับ ส่วนเครื่องในหมูนี้แจ๋วก็จะไว้ต้มให้น้องๆในวันถัดไปครับ
ลูกพี่สอนมาดีขนาด
แล้วนี่นะครับ หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าพรครับหัวหน้าใหญ่ของแก๊งใต้โบสถ์ของพวกเราครับ
สวัสดีครับ
เวลา หัวหน้าไปตลาด แจ๋วกับพวกพี่ๆก็จะฝากหัวหน้าเนี่ยครับเป็นคนซื้ออาหารสดมาไว้ให้ เด็กๆครับ
เมื่อไปรับเงินบ่
แจ๋วป่ะครับหัวหน้า
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<laughs> เป็นเด็กสมบูรณ์เลยนี่หัวหน้านี่ นี่นะครับ ข้าวก็เดี๋ยวก็หุงไว้แล้วครับเต็มหม้อเลยครับ หม้อใหญ่ๆ โอ้ หนักครับยกแทบไม่รอดครับยกแทบไม่ไหวเลยครับ ข้าวสวยอย่างดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปให้ อาหารเด็กๆกันครับวันนี้ โอ้ย กี่กิโลนี่ครับหัวหน้านี่ ไอ้กี่กิโลนี่
ร้อยเมตร
กี่กิโลนี่
ร้อยเมตร
สิบกิโล สิบกิโลได้อยู่นะครับนี่หม้อหนึ่ง เด็กๆถอยก่อน อุ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวเลย เด็กๆหิวจัดแล้วครับ
มารอกันเต็มนู่น เริ่มมารอแล้ว ไอ้จิ๊กรี มารอแล้วครับนี่ดูดิครับ ไอ้ยาวนำทีมมาเลยยาว ดีใจครับดีใจดูจะได้กินข้าว
เยอะมากๆเยอะมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ ยามเย็นนะครับ ก็ผ่านบ้านเล่นกีฬาเสร็จนะครับน้องแจ๋วก็เพิ่งออกจากเวรเดี๋ยววันนี้มาให้อาหารเด็กๆดูเด็กๆของเราเต็มนะครับ วันนี้ได้ ไก่บดนะครับไก่บดมาให้เด็กๆกับน้องแจ๋วเดี๋ยวจัดเลยครับผม
โอ้โหเยอะมากเลยครับเด็กๆหิวหนักแล้วนี่หิวจัดแล้วคอยคอย
ขอรับมาครับถุงแถวเหงาเขาตั้ง
นี่นะนะ ครับ อืมเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
ใช้ละหมอใหญ่นะ
วางเป็นแถวเลยฮะ
เอาหมอใหญ่นะ
บอกม่อใหญ่ป่ะ
เออ พอดีนะครับน้องแจ๋วไปเอาหม้อนะเดี๋ยวพานบ้านมาอธิบายก่อนนะครับ ไก่บดนะครับไก่บดวันนี้ก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนงบประมาณมาให้เด็กๆนะครับผ่านบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับน้องแจ๋ว ช่วยกัน นะครับลงของพานบ้านมั่นนะครับแล้วก็ลงของน้องแจ๋วมั่งนะครับการทำคลิปของเราเพราะว่าเราอยู่ดูแลน้องๆนะครับด้วยกันตรงนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับวันนี้ก็ได้ไก่บดนะแล้วก็ยัง มีอาหารหลายๆนะครับก็หลายๆอย่างนะครับก็ยังมีพวกหัวอาหารอาหารกระป๋องนะครับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับให้พวกเราได้มา ดูแลเด็กๆนะครับได้ได้กินอิ่มนะได้กินอิ่มแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับน้องๆของเราสุขภาพดีทุกตัว นะครับวันนี้ เดี๋ยวก็จะชงนะครับให้เด็กๆเดี๋ยวก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับก็จะแบ่งไปให้ฝั่งของป้าหมวยด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งของ กุฏิวัดนะครับกุฏิหลวงตาแล้วก็ฝั่งเจ้ามึนจังด้วยนะครับหรือว่าแก๊งโจรสลัดนะครับได้กินทุกตัวอยู่กับเรานะไม่มีปัญหาเลยนะครับได้แบ่งให้ได้กินทุกตัวนะครับมี นะครับพี่ๆถามถึงว่าทำไมไม่เอาไปให้น้องแมวด้วยครับเพราะว่าน้องแมวนะครับพานบ้านจะอธิบายนะครับว่าน้องแมวเขามีคนดูแลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะอาหารอะไรเราก็เอาให้อยู่แล้วนะครับอาหารเม็ดพานบ้านก็เอาให้อยู่แล้วนะครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับของเราดูแลอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องแมวไม่ต้องห่วงนะครับได้กินทุกวัน บางทีเราเอาข้าวไปให้มันก็จะเยอะเกินนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงทุกวันเขารู้จำนวนนะเขารู้ว่าจะให้เวลาไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับสำหรับน้องแมวก็มีอาหารได้กินได้กินอิ่มทุกมื้อนะครับไม่ต้องห่วงเลยมีมีแต่ตัวอ้วนนะครับถ้าโอเคนะครับถ้าวันไหนถ้าเพื่อนๆเราไม่อยู่นะเพื่อนๆเราไม่อยู่หรือว่าเขาลากลับบ้านอันนี้เราก็จะไปช่วยดูแลนะครับสำหรับน้องแมว ไม่มีปัญหานะครับเราช่วยร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะครับก็ให้น้องๆได้กินอิ่มทุกตัวมาเลยน้องแจ๋วมาเลย โอเค
ไปเอาหม้อใหญ่มาครับ
ไปเอาหม้อใหญ่นะครับหม้อเล็กไม่พอ
ไม่หมดได้เนาะแต่ไม่พอครับ
อืม ใส่ไม่พอ โอเค นี่แหละนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ในถังนี้
เอาใส่นี่เลย
ก็มีนะครับข้าว
อ่าในถังก็มีอันนี้ข้าวจากโรงครัว
ครับ
นะเอาใส่เลย
ใส่ได้
อืม ได้กินอิ่มแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับเด็กๆครับ
กินเลย เอายกขึ้นเทเลย
เทเลยใช่ไหม
อืมมาใหญ่นะครับ
ได้เดี๋ยว เอาผมห้องให้
บดบดโอ้
โอ้
หมดหม้อนะครับ เทเลย
เอาเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะใส่น้ำก่อนนะ
อืมเทเลย
โอ้
เนื้อเน้นเน้นเนื้อเน้นร้อนไหมโอ้โหร้อน
โอ้ร้อนอยู่นะนะ ทำไมต้มไว้ตั้งนานแล้วยังไม่หายร้อนเลยครับ
อืม
ยังอุ่นๆอยู่เนาะ
ยังร้อนอยู่เลยยังอุ่นๆดูดิเนื้อเต็มหม้อ
เอานะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินน้ำออก
เออเทน้ำหมดเลย
จะใส่ถังด้วยนะ เดี๋ยวดู ดูครับ มีแต่แต่เนื้อทั้งนั้นครับโอ้หกเลย
เป็นเนื้อ เราต้มใส่น้ำเปล่าๆนะครับไม่เป็นไร
เราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับ
อืมเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับเด็กๆให้กินแบบเพียวๆเลย นะ ต้มเพียวๆเลยนะครับเดี๋ยวทำข้าวให้แตกก่อน อืม ยังร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าหุงขนาดหุงแต่เที่ยงนะครับ กว่าจะเย็น
อันนี้ใส่เลยนะ
อืม
ใส่เลยไหม
ดีใจกัน
อยู่ไหม ดูก่อนนะ ให้ละเอียดเลยเนาะ คอยก่อนเด็กๆคอย คอยก่อนจัมโบ้ปุ้มปุ้ย คอยก่อนเดี๋ยวพี่ให้กินแป๊บนึง
ร้อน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  โอ้โห นี่นะครับกว่าจะได้เป็นคลิปแต่ละครั้งนะครับ ต้องหุงข้าวนะครับต้องมาต้มไก่อ่ะต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาเป็นเป็นครึ่งวันเลยนะครับอย่างน้อยๆแล้วก็มาให้อาหารอีกนะครับ ก็ บางทีเราก็ไม่ลงคลิปทุกวันนะครับบางทีขึ้นป่าขึ้นเขาอ่ะก็ฝากลุงพรไว้นะครับก็มีลุงพรกับสามารถอยู่นะครับดูแลตลอดเพราะว่าอาหารกระป๋องก็มีนะครับอาหารเม็ดก็มีเนาะไม่เจ๋งเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับเพราะว่าเด็กๆเราจะได้กินอิ่มทุกมื้อนะครับ ที่เราดูแลอยู่ โอเคนะครับ วันนี้ได้กินไก่บดเลยนะครับ
จัมโบ้คอยจัมโบ้ จัมโบ้คอยก่อน
ไก่บดไก่บด
โบ้อย่าดื้อโบ้
โอ้
คอยคอยคอย
ข้าวยังร้อนนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวพี่ ผสมให้ก่อนแป๊บนึง
สองถังเลยสองถังเลย
อืมได้ได้นะ
อืม ดูเนื้อเน้นๆนะครับ เนื้อเน้นๆได้กินแน่นอน เมนูไก่บด วันนี้ ก็บางทีก็มีตับมั่งนะครับไก่บดบ้างเครื่องในหมูนะครับใช่ไหมน้องแก้วนะ
ใช่ครับ
ได้กินแน่นอน
รอบรอบนี้พี่เก๋วฝาก หัวหน้าพรไปซื้อมาให้เด็กๆก็มี ไก่บดสี่กิโลแล้วก็เครื่องในหมูสี่กิโลครับแต่ว่าวันนี้เก๋วก็ต้มแค่ไก่บดครับ
ไก่บดก่อน
ก่อนไม่เนาะเพราะเครื่องในหมูเราคอยให้น้องๆวันหลังเนาะ
ครับ ครับ ช่วงหน่อยช่วงหน่อยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตอนนี้บอก ไม่ใช่
ยังร้อนนิดนึงนะครับ
ถ้าเราอยู่ในฐาน เราจะได้ให้เด็กๆกินทุกวันเลยนะครับ
ครับ
เราต้องให้ เราก็ได้ให้เด็กๆกินทุกวันแบบนี้แหละน้อยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่อยู่ในฐานเราออกลาดตระเวนก็มีหัวหน้าพรมีสามารถเนาะ
ครับสองคนสองคนใช่ สามารถนะครับคอยดูแลอยู่ นี่น่าจะไม่ร้อนนะในครั้ง
ไม่ร้อนครับไอ้มันไม่ร้อน เราก็ให้เด็กๆเป็นประจำทุกวันอยู่นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะไม่ได้ถ่ายคลิปครับ
อืม
เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างได้เนาะ
บางทีเราก็ให้ตอนเย็นนะครับถ้าเราว่าง
ครับ
ช่วงไหนที่เราว่าง
ที่เราได้ถ่ายคลิปนี่มัน พวกเรานี่ต้องว่างจริงๆเนาะไอ้เนาะ
ครับอืม
ถึงจะได้มีเวลาถ่ายคลิปจริงๆครับ
ลุยเลยนะครับใช้มือลุยเลย โอเค นี่เรียบร้อย
พอหน่อย โอ้ โอ้ยังอุ่นอุ่นอุ่นหอนๆอยู่เนาะ
อืม
ขนาด
เอาตัวนั้นที่ให้ก่อน
โอ้ แม่นไม่ได้โอ้ผสมเลยไอ้
อืม
ผสมเลยผมตักผสมเลยนี่ โอเคเราก็ชง ผสมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็
ตักเลยตักเลย
ตักแบ่งหน่อยเนาะ แบ่งให้ได้ แบ่งให้เด็กๆได้กิน ทั่วถึงครับ ได้กินทุกตัวครับ
บุ้ม
โอ้โห
ตัวนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้เราให้ทางนี้นะเดี๋ยวอันนี้เราเรา
อันนี้เอาให้นี่ก็ได้
เนี่ย อันนี้เดี๋ยว จะหิ้วหิ้วง่ายกว่าดิ
เดี๋ยวค่อยไปที่ใส่หลอด
อันนี้ให้นี้ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ตักให้นี่ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้โบราณ
โอเค
ได้ก็
ได้ปะ
อ้าวโอเคนะครับ แบ่งเรียบร้อยครึ่งถังเลยเด็กๆอืม ตักเลยเขียว ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยเด็กๆลุยเลย ไปเร็วมามัมเร็ว โอ้โห โชคอย่ากัดน้องโชค
มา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  เด็กๆมามา อืม ได้กินได้กิน ใส่ไปเลย มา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 
ได้กินทุกตัวได้กินเต็มที่เลยครับ อิ่มแน่นอนครับเด็กๆ
โอเค จัดเลย อ้าว
เยอะมากเลยครับ อันนี้แค่ฝั่งของ หัวหน้าพรกับพี่พรานบ้านๆนะครับ ยังเหลือฝั่งของป้าหมวย ฝั่งของกุดหลวงตาแล้วก็ฝั่งของพี่สิงห์พี่วันแล้วก็พรานสุขไทยด้วยครับ ตัวนี้บัวลอยครับบัวลอย ตัวนี้เข้มครับเข้มอร่อยไหม ปุ้มปุ้ยมานี่มา น้องปุ้มปุ้ยครับ อิ่มแล้ว ปุ้มปุ้ย
กินแป๊บเดียวกินเลย โอ้ อร่อยอร่อยนะครับ เด็กๆได้กินเลย
ตัวนี้บัวลอยตัวนี้เจ้าเข้ม ตัวนี้จิ๋ว นวล นวล ขนุน จัมโบ้หนูผี แพนด้าน้อยมะลิ จิกกระดือย แล้วก็ ลองกองครับ ลองกองบ่ไอ้นี่ ลองกองบ่
ลองกองลองกอง
<laughs>
โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ ไปเดี๋ยวไปฟังประมวยเดี๋ยวจะค่ำก่อน ไปเดี๋ยวเราต้องรีบหน่อย บรรยากาศเย็นๆจึกกระดือยจึกกระดือยอุ้ยจึกกระดือยกินอย่างจังเลย อย่างเยอะเลยนะครับ
กินจนเหลือได้เนาะครับ
เออ
ไปครับ ทางของพี่พรานบ้านๆแล้วก็หัวหน้าพร ให้กิน เสร็จแล้วครบทุกตัวแล้วเราก็ไปต่อได้เนาะไปต่อฝั่งป้าหมวยต่อไปครับ
ครับ
ไปกันเลยครับ
ครึ่งถังเลยนะครับหลังจากที่พานบ้านเอาให้แล้วนะครับทีนี้ก็พาน้องแจ๋วไป ฝั่งลงฉันนะครับอันนู้นจะมีสี่ตัวนะครับที่จริงมีห้านะครับเพราะว่า ไปเฝ้าสวนทุเรียนให้เขานะเด็กๆคือไปอยู่กับเขา แล้วเจ้าของสวนทุเรียนนะเขาเอาข้าวให้กินนะครับเด็กๆก็เลยไปอยู่กับเขาตัวหนึ่งนะ ของฝั่งป้าหมวยก็เลยเหลือสี่ตัวนะครับ โอเควันนี้ไปกับน้องแจ๋วเลยครับ
หวานเจี๊ยบครับ มา
ดีใจมากนะครับเดี๋ยวจะได้กิน
หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม
ตอนเย็นนะครับแต่ว่าตอนกลางวันนี้ป้าหมวยจะให้ทุกวันอยู่แล้วอ่ะเลย
หิวใช่ไหม ปล่อยก่อนนะเดี๋ยวพี่ให้กิน โอ้ย หอมไหมหอมไหม ไปไปไป
ตักเลยตักเลย
น้องลูซี่หิวมากไปมามาเลยตัวเล็กมานี่มา มามากินนี่อ่ะ อ่าข้าวคลุก น้ำซุปต้มไก่บดโอ้โห อร่อยไหม กินเยอะๆจะได้หิวมามามานี่มา
เร็ว
มาลูซี่อยากกันเนาะ
ตักเลยตักเลย
มานี่มานี่มานี่
อ่าโอเคนะครับเด็กๆได้กิน โอ้โหตัวนี้ น่าว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เพราะเขาวางห่าง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
ไปนู่นอีกนึงเอาไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ ตัวหนึ่งบ่เห็น
ไปไหนไอ้ตัวหนึ่งไปวิ่งเล่นบ่
เออสงสัยไปวิ่งเล่น
ดูสิมากินนี่มา มาเอาเร็วมา ไป กินไปเลย
เดี๋ยวเขาก็กลับมากิน ตักไปเลยหนูเห็นไหมเขากินอยู่แล้ว
เออกินกินกินไป
นี่ เห็นไหม
กินให้หมดนะ นะเดี๋ยววันหลังพี่เอามาให้กินอีก
อือหือนะครับได้กินได้กินทุกตัว อีกตัวน่าจะไปวิ่งเล่นนะครับไม่กินอืม
สงสัยไปวิ่งเล่นหน่อยเนาะ ครับปกติก็จะอยู่
ใช่
ตรงนี้แหละครับ
อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับ
แต่วันนี้ไม่ไม่เห็นครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กมานี่ตัวเล็กจะกลัวนะครับ กลัวไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้หน่อยเนาะ
<laughs>
แต่แม่ซูซี่นี่คุ้นครับ โอเคครับทางนี้เสร็จแล้วเราก็ไป ต่อที่กุฏหลวงตาหน่อยเนาะแล้วก็วนไปหา
ครับ
ทางพี่สิงห์พี่วันแล้วก็พรานสมไทยครับ
โอเค
ไปกันเลยครับ
ได้กินได้กิน
กินนะเด็กๆไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไป เขากลัวเขากลัว
อืมเดี๋ยววันหลังเอามาให้กินใหม่
เห็นไหมถ้าเราถอยออกมาเขาก็มากินนะครับ ไปทีนี้ ไปฟังกุดหลวงตาต่อ ไปเลย
ช่วงนี้ที่นี้เป็น
นี่นะครับ
หน้าร้อนหน่อยเนาะช่วงนี้หน้าร้อน
ครับ
กลางวันนี่จะร้อนมากนะครับแต่พอตกเย็นมา แดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศดีครับ ลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายครับ แต่ว่าพอกลางคืนนี้ อากาศจะเย็นถึงขั้นหนาวเลยนายเนาะ
อืมต้องห่มผ้านะครับ
ครับ
นอนกลางคืนต้องห่มผ้าเลย หยุดเลย
ไปเลย ลุก ลุกเฮ้ยมานี่มานี่เร็ว
ตามมาด้วยนะครับขนาดได้กินอิ่มแล้วยังมาอีก
มาทำไม คิดถึง
แต่โชคกับ
เดี๋ยวน้าหน่อย
แพนด้าน้อยนะครับ
อยู่นี่แหละไม่ต้องวิ่งตามอืม เอาเอ้ยกันมือพี่กันมือพี่ทำไม
ไป
มีข้าวมีข้าวไหมเดี๋ยวข้าวมาให้ กินไหมมา ไป
ไปเร็วๆๆมันจะคำ
อุ้ย ไปดู มา มามามาเอาล้อมา เอาเนี่ย ไอ้เดี๋ยวไอ้ มาเลยมา อันนี้มาคนดิ้งมา คนดิ้งเอาล้อมา นี่มา ไปเอาล้อหิวเนี่ยหิวเดี๋ยวให้กิน ล้อมานี่มา เอาก่อนเอาก่อน มามากินแล้ว
อ้าวโอเคไป
ไปก่อนนะ อืม
เอาไว้นี่นะครับเดี๋ยวเขากินเอง
อืมเดี๋ยวจะค่ำเดี๋ยววันหลังมาเล่นด้วย
ไปเจ้าโชคไปมาด้วยนะครับเจ้าโชค
โอ้ย ติดเลยครับโจ๊ก อ้วน ครับ ให้ข้าวเด็กๆครับหลวงตาครับ
อันนี้จะมีสามตัวนะครับแม่สีนินเจ้าอ้วนแล้วก็
ไป
แม่
มานี่นะมา นี่
แม่ลิซ่านะครับ
นี่
เอาเลยเอาเลยให้เลยให้เลย
อะไรนะ
เร็วๆมันค่ำแล้ว
โอเคครับไอ้
ต้องเร่งเวลาหน่อยนะครับ
จะต้องไปปฏิบัติภารกิจถึงง่ายเนาะ
ครับ
มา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 นี่มา อ่า เอา อ่า โอเค
อืมยังครบนะครับตรงนี้ฝั่งนี้สามตัว แม่สีนินนะครับแม่ลิซ่าแล้วก็เจ้าอ้วนนะครับสามตัว
ให้หมดนะ ไหนลูกอยู่ไหน
ไป
ไป
ไปต่อไปต่อ
ต่อแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเด็ก
ลงมาแล้ว
ๆมานี่มามานี่มาแล้วอ่ะลงอ่ะ แดงมาเอา มานี่กินนี่ ฮะ โอ้ยไอแดงแย่งใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่ให้ให้ให้แยกกัน
โตไวเนี่ย
ฮะ โตไป
อืม
เนี่ย กินดีอยู่ดี <laughs> โตสุดแล้วนี่ตัวเล็กๆแค่นี้แหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงใส่ใส่ถ้วยให้หน่อยเนาะใส่ถ้วยนี้ครับ มาลงมา อ่ะลงมา อืม โอ้ท้องใหญ่ยังโอ้โหท้องเริ่มโตแล้วครับ <laughs> ไอจะได้เลี้ยงหลานนี่แล้วครับไอ โอ้เดี๋ยวดินมออกแล้ว จะมีลูกลูกอยู่กี่ตัวนี่ฮะ จะมีลูกอยู่กี่ตัวอย่าอย่าออกมาเยอะนะ รู้ไหมเดี๋ยวพวกพี่เลี้ยงไม่ไหวเด็ก
ไป
ไปไปแล้ว พี่ไปแล้ว
มาแล้วเจ้าโจรสลัด เออให้ตรงนั้นเลยก็ได้
ตรงนี้บอก
ให้ตรงนี้เลยกินตัวเดียว
นี่สลัดนะ
จังหวะไปแย่งกัน นะให้เลยโอเค
โอ้ยหิวมากเลยหิวมาก
นี่นะครับโจรสลัดได้กินได้กินนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเออ
อืม
กลัวอะไรฮะกลัวทำไมกินไป
ไปไปให้
ไปละ
ตัวเล็กโอเคโจรสลัดได้กินแล้วนะครับ หิวมากหิวมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อย
น้อย เล็กน้อยที่ข้าวบอกไปมามานี่มา
ไปไป อ่านะครับ
น้อยมานี่น้อยอ่ะ
โอ้โหโจรสลัดกินเสร็จอยู่โน่นมาอีก
มาพูดถึงมา โอ้อันนี้พี่กับน้องเขากินด้วยกันครับ
อ่ะอ่ะกินด้วยกันเทอีกเอาอีก
น้องตีได้แล้ว
เอาให้เยอะๆเลย
เขาไม่กัดน้องนะครับ
เออ
โจรสลัด
เขาอยู่ด้วยกัน
เห็นไหมกินแล้ว นี่จ้า ครับผม
โน่นอันนั้นจะมึนจังนะครับ
กิน
เนี่ยให้ผักบุ้ง เอาใส่อีก
ฮะ
เอาใส่ดิล่ะ
บอกผักบุ้งไปกินปุ่นได้ผักบุ้งบอกกล้ามานี่ดิ
เอา ไป
ไป
โอเคได้กินนะครับ
มานี่มา มานี่มา จัง
ดูทาขมิ้นเสร็จนะครับเจ้ามึนจัง
อร่อยไหมดูดิดูท้องนี่
เด็กขนก็สวย
กินไป บุ้งมาบุ้งมานี่
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่มไปผักบุ้งไป
เอ๊ะมานี่ มานี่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 มา บุ้งมา สุดท้ายแล้ว
ค่ำพอดีวันนี้
ทำพอดีได้เนาะ เดี๋ยวอืม
อีกตัวนะครับ
สองตัวสุดท้ายครับ
อืมสองตัวท้ายเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เอาให้เกลี้ยงเลย อ่ะบุ้งอ่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆไม่เห็นผักบุ้ง โอ้โห
นี่แม่ผักบุ้งนะครับแม่ของ น้องอ้วนครับ จะอ้วนครับที่พี่สิงห์ พา พาไปอยู่ด้วยครับเป็นลูกของแม่ผักบุ้งนี่แหละครับ ไปกินไป พี่ไปแล้วนะทำแล้ว
ใช่โอเคค่ำพอดีเลยวันนี้
เดี๋ยววันหลังพี่เอามาให้ กินอีก
จบภารกิจครับผม
ไปแล้ว <laughs>
หมดไหม
หมดครับไอ้เกลี้ยงเลยครับ
เกลี่ยงตับ
ข้าวหม้อใหญ่ๆครับ
โอเค อาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับเด็กๆได้กินอิ่มทุกตัวเนาะ
<laughs> ครับไป
อ่ะตั้งแต่โซนของผ่านบ้านแล้วก็ไปฝั่งป้าหมวยอ่ะแล้วก็ไปกุดหลวงตาแล้วก็ฝั่งของสามารถนะครับ แกงโจรสลัดนะเจ้ามุนจังอะไรก็ได้กินด้วยทุกตัวเนาะ
ครับได้กิน
อ่า
ทุกตัวครับ
ครับ ก็ให้จนครบเลย
ตั้งแต่ หัวค่ำ
นะ
ตั้งแต่ยังไม่มืดเนอะไอ้เนอะจน
ตั้งแต่ยังไม่มืดเลย
จนมืดเลยครับกว่าจะเสร็จครับ
ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องหุงข้าวนะครับแล้วก็มาต้มอีกอ่ะทำไมต้องหุงข้าวนะครับเราหุงข้าวไม่เอา ไก่บดใส่ด้วยก็เพราะนะเราต้องการน้ำนะครับเพื่อที่จะมาคนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจะได้มีน้ำเด็กๆจะได้กินอิ่มนะกินอิ่มกินสบายกินไม่ติดคอ
ครับ
นะครับถ้าเราต้มใส่กันเลยทีนี้มันจะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเด็กๆกินไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องต้มต่างหากแยกต้มต่างหากแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวก็หุงข้าวต่างหากนะครับแล้วก็ต้มต่างหากก็โอเควันนี้จนค่ำเนาะน้องแจ๋วเนาะ
ค่ำเลยครับไอ้
โอ้โหนะครับ
น้ำก็ยังไม่ได้อาบเดี๋ยวเรา
น้ำก็ยังไม่ได้อาบนี่ดูยังใส่
เราก็ค่อยไปอาบได้เนาะครับ
ยังใส่ชุดกีฬาอยู่เลยนะครับผ่านบ้านเดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับเดี๋ยวก็รีบนะครับเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับรอรับภารกิจต่อนะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนงบประมาณมาในการซื้อเนาะ
ครับ
ซื้อของมา
เครื่องในหมูแล้วก็ไก่บดได้เนาะ
ครับซื้อของมาให้เด็กๆนะครับ
อาหารสดต่างๆ ครับ
ถึงให้ถึงผ่านใครก็ได้นะครับมาเด็กๆได้กินหมด
ได้กินเหมือนกันหน่อยเนาะ
นะครับ ได้กินเหมือนกันไม่ว่าจะผ่านจ่าชาติทหารผ่านมาหรือว่าผ่านบ้านหรือว่าน้องแจ๋ว
ครับ
นะครับน้องๆได้กินอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรา ดูแลนะครับดูแลให้ข้าวให้อะไรเด็กๆทุกวันนะครับถึงเราจะไม่อยู่นะครับเราก็ฝากลุงพรไว้อยู่แล้วลุงพรเพราะว่าลุงพรอยู่โรงครัว
ครับ
นะครับทำกับข้าวอยู่แล้วนะทำกับข้าวหุงข้าว ก็หลังจากที่เพื่อนๆเรากินเสร็จนะครับลุงพรก็ข้าวที่เหลือนะครับก็จะเอามาคลุกให้เด็กๆได้กินทุกวันนะครับหัวอาหารก็มีแล้วก็อาหารกระป๋องก็มีอยู่แล้วนะเด็กๆได้กินนะครับอร่อยทุกมื้อนะอร่อยกินอิ่มทุกมื้อ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
นะครับแล้วก็กลางคืนก็มาช่วยเข้าเวรเข้ายามให้พวกเรานะครับผ่านบ้านๆและก็น้องแจ๋วนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับผมวันนี้
แจ๋วก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับที่ท่าน เมตตาและเอ็นดูเด็กๆสี่ขาครับ แจ๋วก็ขอให้ท่าน และครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุข เฮงๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนน้อยเนาะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ